โจณัฐวุฒิวางแข้งขวามาอเล็กซานเดอร์จับขาได้ผลักเข้าเชือกกระโดดขึ้นเข่าลอยโอ้โห เกือบตกเวทีครับอะไรจะโหดขนาดนั้นดูอีกทีครับแกจับขาได้ผลักเข้าเชือกขึ้นเข่าลอยแม่ โหดจริงๆแข้งซ้ายของโจณัฐวุฒิมาเอาหมัดซ้ายขวามาเสียบเข่าไปสองทีโจณัฐวุฒิเอาพยักหน้าพาแล้วตอนนี้สับศอกไปเสียบเข่าอีกทีโอ้โหดุเดือดจริงๆ นี่คือรายการไลออนไฟครับที่สหรัฐอเมริกาวันนี้โจณัฐวุฒินักมวยไทยพบกับนักมวยไทยชาวบราซิลครับ คอสโมอเล็กซานเดอร์ครับคนนี้ตามตัวอย่างนี่เห็นแล้วครับว่าฝีมือแกไม่ธรรมดาครับฝึกมวยไทยตอนอายุ19ปีครับแต่ว่าฝีมือแกนี่โหยร้ายกาจจริงๆครับวันนี้โจณัฐวุฒินี่จะเอาลงหรือเปล่ามาดูครับชกกัน5ยกครับกติกามวยไทยใช้ได้ตามกติกามวยไทยเลยครับ ยกละ3นาทีครับยกที่1เริ่มมาครับนี่ครับให้คะแนนเป็นยกครับ เดินเข้าหาครับ โอ้โหอเล็กซานเดอร์ดูรูปร่างแกบึกบึนจริงๆครับ สีผิวเข้มดูครับ การยืนการยกขาครับโอ้โห ฝึกมวยไทยมาอย่างดีครับเหน็บตีทีหนึ่งเหน็บตีอีกที ณัฐวุฒิขึ้นไป โจขึ้นไปอีกที smokinjo ครับโอ้โห เป็นเจ้าของแชมป์ ไลออนไฟสหรัฐอเมริกาหลายสมัยเลยครับเนี่ย ขยับเข้าหาครับแข้งซ้ายไปโจณัฐวุฒิ นี่ครับโอ้จะทีบครับแข้งซ้ายสูงๆมา ถีบไว้โจณัฐวุฒินี่ครับจิ้มหมัดซ้ายขวามาอ้าวเสียบเข้าอีกทีครับโอ้ แกไม่ธรรมดาจริงๆครับอเล็กซานเดอร์ขยับเข้าหาครับ แข้งขวาพับนอกครับถีบไว้อ้าวมัดโอ้รัดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ครับผลักออกมาซอยซอยซอยครับกรรมการไม่แยกง่ายๆครับนี่โอ้ต้องปล่อยตีให้คลุกวงในหน่อยครับ แบบนี้ดีครับ ยังเดินเข้าหาครับอเล็กซานเดอร์ โจณัฐวุฒิจดจ้องแยบซ้ายไป เข้ามาแข้งซ้ายโอ้โหเตะสวยจริงๆครับโจ ยังเดินบดเข้ามาครับอเล็กซานเดอร์ ทนถีบไปทีหนึ่งแข้งขวาพับนอกมา ถีบซ้ายไว้หน้าขาเย็บซ้ายเย็บซ้ายแล้วฉากออกทางซ้ายครับโจณัฐวุฒิ นี่ถีบไปที่ถีบหน้าขาไว้ หมัดแยบไว้แล้วก็แข้งขวาแม่นี่ครับขวางโอ้โหแกยังตีได้ครับตีขึ้นไปครับโจ แม่ ดูครับบึกบึนเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าฝึกมวยตอนอายุ19แล้วฝีมือจะไร้กาจใช้ได้เลยครับคนนี้ครับ เดี๋ยวดูให้ดีครับว่าต่อไปจะเป็นยังไง ทีมนาขาไว้ครับโจณัฐวุฒิ อย่าเข้ามาแม่ แกจะเตะตัดล่างเลยครับ โอ้อเล็กซานเดอร์ รายการจริงๆครับ สมองมวยการคิดออกอาวุธรูปแบบการออกอาวุธนี่โอ้โหเหมือนมวยไทยเป๊ะเลยครับ นี่ครับ ขยับเข้าหาเลยครับ แข้งซ้ายพับในไปโจณัฐวุฒิ สายสูงมาทีไว้อีกที ขยับเข้าหามา แล้วก็โหดูแกครับแม่ณัฐวุฒิรับได้เนไป เข้ามุมไม่มีอะไรครับแม่ยกที่หนึ่งครับ ดูชั้นดูเชิงกันก่อน ให้คะแนนเป็นยกครับยกนี้โจณัฐวุฒิ นำไปก่อนครับ10-9พร้อมแล้วชกต่อในยกที่สองครับ ขยับเข้ามาเหมือนเดิมครับอเล็กซานเดอร์ ถีบซ้ายไว้ เหยียบซ้ายมาก่อนครับณัฐวุฒิ แข้งขวาพับนอกครับ ณัฐวุฒิตั้งการ์ดสูงเลยครับนี่ ครับโอ้โหถีบไว้อีกที่ครับ ดูการยืนการเดินของแกครับไม่ได้กลัวเลยครับอเล็กซานเดอร์ แข้งซ้ายไปโจแข้งซ้ายสูงครับแล้วก็ถีบไว้อีกทีขยับเข้ามาออกหมัดโอ้โหอัปเปอร์คัตเสียบเข้าซ้ายอีกทีโอ้โหอเล็กซานเดอร์เด้งเด้งรัดตีที่หนึ่งครับโจตีอีกทีคืนมา โอ้ เดี๋ยวดูให้ดีครับหลังจากยกนี้เป็นต้นไปนี่ดูเดือดจริงๆครับ ตามที่มีภาพช้าให้เห็นแล้วครับจับได้ออกหมัดซ้ายไปโอ้โห นี่ครับตีอีกทีเน็บอีกที โอ้นี่ครับแทงเข้าไปเสียบเข้าขวาไปเสียบเข้าซ้ายอีกทีอ้าวตีเน็บไปครับตีไปเรื่อยตอดไปเรื่อยครับ คนละทีสองทีแม่จนกว่ากรรมการจะแยกเลยอ่ะ ขยับเข้ามาอีกทีครับ โจ นี่ครับแข้งซ้ายสูงๆไปแข้งซ้ายคืนมาครับอเล็กซานเดอร์ อย่างเดินเข้าหาครับเป็นฝ่ายเดินตลอดครับนี่ครับโอ้โหออกหมัดโอ้ทุบหน้าท้องไปครับ โจก็ถอยออกมาครับแล้วก็ถีบไว้ หาจังหวะครับโอ้โหแข้งขวาแกจับได้เด้งขึ้นมาแม่ กึ่งแข้งกึ่งเข่าครับ โอ้ลีลาการออกอาวุธนี่นักมวยไทยชัดๆครับ ใช้ได้เลยครับเป็นไฟที่สนุกครับ อย่างเดินเข้าหามาครับ นี่ครับโดนแข้งซ้ายสูงไปโอ้มัดแกโอ้นี่ครับแข้งซ้ายขึ้นไปโจนี่เป็นคนที่เตะร้ายกาจมากครับ นี่ครับวันนี้จะเอาแข้งโจอยู่ไหมครับอเล็กซานเดอร์ แข้งซ้ายตัดล่างไป หมัดซ้ายเย็บไว้ครับโจ แข้งขวาขึ้นไป เดี๋ยวก็หาแข้งซ้ายแม่แกจะจับขาครับถีบไว้ นี่ครับ นี่ครับเขี่ยไปแล้วก็ถีบซ้ายอีกทีครับโจถีบไว้ถีบไว้แน่จะกระโดดสับศอกโอ้ ตีซ้ายไปทีหนึ่ง เอาพลิกหักเหลี่ยมโอ้โหดูการกระชากพลิกนี่ครับเสียบไปอีกทีโจคืนมาเสียบอีกทีอเล็กซานเดอร์โจคืนมาเหมือนกันเอา แทงเข่าขวาไปอีกทีเข้าซ้ายอีกทีแม่จะมาพลิกออกมาแข้งซ้ายไป นี่ออกอาวุธต่อเนื่องตามน้ำไปเรื่อยครับ แข้งซ้ายสูงไปครับโจ ยกออกหมัดแยบแล้วก็แข้งซ้าย ถีบไว้โจแข้งขวาแม่ก็จับได้อ้าวเกือบแล้วอ้าว ดูให้ดีครับ แยบโอ้หมัดขวาตรงไปโจ ยังเดินเข้าหาครับ นี่ครับโอ้อเล็กซานเดอร์เนี่ยแกกดก้มหน้าเข้ามาแล้วครับโดนถีบไว้เอาแข้งซ้ายขึ้นมาเหมือนกันแข้งขวาโอ้หมัดแกครับโอ้เกือบไปแล้วครับ หมดยกที่สองครับ โอ้เริ่มแล้วครับเนี่ย ยกที่สองนี่ทางด้านอเล็กซานเดอร์ครับตีตื้นขึ้นมาครับ10-9มาดูยกที่สามเลยครับ ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับอเล็กซานเดอร์ นี่ครับถีบไว้ครับโจโอ้โดนกระจับครับ ขอโทษขอโพยครับ ฝืนตัวเร็วครับขยับเข้ามาอีกแล้ว แข้งขวาพับนอก เย็บไว้เย็บแล้วขึ้นแข้งซ้ายสูงเลยโจเอา เย็บอีกที่สลับเข่าเสียบนี่เดินเข้ามาซับเข่าเสียบเหมือนกันแม่อเล็กซานเดอร์โอ้เป็นมวยจริงๆครับ โจยึงยักแล้วก็ทำไงครับ เย็บซ้ายเย็บซ้ายขึ้นมาแข้งซ้ายโจอเล็กซานเดอร์เดินเข้าหาครับแข้งซ้ายวืดไปครับโจเย็บไว้เย็บเน่ มีบนมีล่างกันตลอดครับ ไม่เปิดช่องว่างให้คู่ต่อสู้ง่ายๆครับโจณัฐวุฒิจับขาได้ดูผลักเข้าเชือกขึ้นเลยครับโอ้โหจะอัดหมัดเข้ามาครับ แม่ดีที่โจตั้งรับไว้แล้วครับ แข้งซ้ายมาโอ้หมัดตรงแกครับระวังให้ดีครับ โอ้โหหมัดแกยาวครับ นี่ครับแข้งซ้ายขึ้นมาโจ ต่อแล้วก็แข้งขวาจับได้แม่กระโดดสลับเข่าเสียบดูครับโอ้โหดู แม่โดนกระจับอีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับโอ้ร้ายกาจจริงๆครับเมื่อกี้ครับ โอ้กระโดดสลับเข่าเลยครับดูครับนี่ครับโอ้โห ดีที่ไม่โดนครับโอ้ยโดนตรงนี้ครับกระจับ ไม่ได้ตั้งใจเลยครับโจครับ แข้งซ้ายสูงของโจเย็บไว้แล้วก็ถีบแข้งซ้ายเบิ้ลมาอเล็กซานเดอร์ยังเดินครับเย็บไว้เย็บไว้โจแข้งซ้ายจับขาได้หวดแข้งเลยแม่ล้มลงไปเองครับ โอ้อเล็กซานเดอร์ เนี่ยยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาครับ โจก็เย็บไว้ เดินเข้าไปบ้างครับแข้งซ้ายหลุดไปครับ วนออกมาครับ แข้งซ้ายมาสลับเข้ามาเอ๊จะเข้ามาสับศอกครับอเล็กซานเดอร์ โจเย็บซ้ายแข้งซ้ายไป แข้งซ้ายตัดล่างมา เย็บซ้ายขึ้นสูงโอ้โหดูบัตแกสาวมาสองหมัด นี่ตีโดนกันไว้ครับโจโอ้ยดูแกผลักลงไปแบบนี้ครับโอ้โห แม่มีเหลี่ยมซะด้วยครับอเล็กซานเดอร์ นักมวยไทยชาวบราซิลครับ โจเดินเข้าหาบ้างครับ แข้งซ้ายยาวไป เหยียบซ้าย ถีบหน้าขาดูการ วางเท้าถีบครับของอเล็กซานเดอร์ครับแม่ เรียนรู้มวยไทยได้ดีครับ ขยับเข้ามาครับโจเหยียบไว้ เหยียบแล้วสลับขาทำยังไงครับโดนเตะขาไปแม่คืนซ้ายมาเหมือนกัน มีเซเล็กน้อยครับอเล็กซานเดอร์ โจขยับเข้าหาบ้างแข้งขวาตัดไปแม่แกสาวหมัดมาดูสาวหมัด1-2มาเสียบเข่าแข้งซ้ายดูโอ้โจสับศอกขวาไปเสียบเข่าอีกทีแม่โอ้โห ดูเดือดจริงๆยกที่3ครับดูครับนี่ แข้งซ้ายขึ้นไปดูแกสาวหมัดมาครับเสียบเข่าเสียบอีกทีดู โอ้โจสลับนี่สับศอกเข้าไปครับโอ้โหนี่ครับแข้งซ้ายสูงอีกทีแกวาดหมัดมาเลยครับเสียบเข่าเสียบเข่าครับ แม่โจพยักหน้านี่ครับสลับศอกนี่ครับเสียบเข้าไป โอ้ยกนี้ก็ยังเป็นอเล็กซานเดอร์ครับ ที่ได้10-9ครับ แม่ โจตามอยู่1ยกครับ ยังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับอเล็กซานเดอร์ ยับนำไปก่อนครับโจก็ตั้งท่าแล้วโอ้โห ขยับปุ๊บแกถีบเลยครับนี่ครับแข้งซ้ายสวนมาอ้าวหวดแข้งไปโจซ้ายขึ้นมาเหมือนกันอเล็กซานเดอร์วนออกมาแข้งขวาของโจผลักขึ้นเชือกดูโห แม่กระโดดเข่าลอยครับดูครับแม่ ไม่โดนอะไรครับกรรมการเลยไม่นับครับ เกือบตกเวทีครับเมื่อกี้ แม่แกโหดจริงๆครับอเล็กซานเดอร์คนนี้ครับ นี่ครับจับขาได้แม่แกจะผลักอีกแล้วครับโอ้ยวืดอีกแล้วโจเอาจับรัดทำไงครับเด้งเชือกออกมาแล้วก็แม่ทำไม่ได้ครับ ตั้งการสู้ครับโอ้โหหมัดซ้ายขวามานี่ครับแข้งซ้ายหัวหนักๆไปเลยครับโจ นี่ครับแยบแล้วก็แข้งซ้าย นี่แยบซ้าย นี่แข้งขวาตัดล่างซ้ายมาโอ้เสียบเข้าคืนมาอเล็กซานเดอร์ นี่ครับเน็บเข้าไปเน็บสองทีเน็บอีกทีดูแกยิ้ม <laughs> แกบอกว่าพอพอพอ โอ้อ่านปากแกครับพอแล้วพอแล้วแกว่าอย่างนี้ฮะ นี่ โจเดินเข้าหาครับ รู้ว่าตามอยู่2ยกครับ ได้1ตาม2นี่ครับวืดไปอีกแล้วโจเดินครับยกนี้ เอาขึ้นมาได้ไหมนี่ครับดันแล้วก็ตี ตีขยันออกหน่อยครับตีขวาอีกที นี่ โอ้กลางขาแล้วแม่หลังพิงเชือกครับกรรมการแยก ออกมากลางเวทีตั้งแล้วครับแข้งซ้ายของโจ ยกเข้ามาโดนถีบครับ แข้งซ้ายแม่แกจะจิ้มหมัดรอสวนจังหวะสองครับแม่ดีที่โจไว้ตัวทันครับเหน็บเข้าไปเหน็บอีกที ผลักลงมาตีขวาอีกทีเหน็บไปเรื่อยครับ นี่ขยันออกครับให้กรรมการเห็น กรรมการแยกออกมาแข้งซ้ายอเล็กซานเดอร์ไม่มีอะไรครับ โจเดินเข้าหา ชัดเจนเลยครับว่ายกนี้โจเดินมากกว่าครับนี่ครับเสียบเข่าซ้ายไปที เสียบซ้ายอีกทีแม่แกจะตีหน้าขาดูแกเด้งตีตีขวาคืนมาโจ รัดไว้ แยกออกมา โอ้ แข้งขวาโอ้ดูแกจับอีกแล้วทุบหน้าท้องเสียบเข่าขึ้นไปโจเด้งตีอีกทีผลักลงมาหักเหลี่ยมดูสิครับโอ้โหแข้งขวามัดแกมาอีกแล้วเอ้า โอ้โจรัดไว้ครับ โอ้พลิกออกมาซอยไม่มีอะไรครับเด้งตีขวาไปทีหนึ่งตีขึ้นมาครับอเล็กซานเดอร์ตีขวามาโจ โอ้ ดูครับแกกล้าแลกกล้าเปิดจริงๆครับอเล็กซานเดอร์นี่ครับแข้งซ้ายโจวืดไปขยับเข้าหาครับโจออกแข้งแม่ ดูครับหมดยกครับ โอ้ยกที่สี่ครับหมดยกไปแล้วครับนี่ครับจับผลักแล้วขึ้นเลยครับโอ้โหดีที่ไม่ตกเวทีครับ โอ้ นี่ครับจับขาได้ผลักเข้าเชือกขึ้นเข่าครับแม่เกือบที่เข่าโดนลงข้างล่างด้วยครับ ดีที่เข่าไม่ทับลงมาฮะ นี่ครับทุบหน้าท้องไปเสียบเข่าคืนไปโจ นี่ครับ ตีเหน็บไปอีกทีโอ้ยกนี้โจเอาคืนมาได้ครับ2-2ครับแม่ มาดูกันครับ ยกตัดสินครับยกที่5ครับยกสุดท้ายครับ ดูยกนี้ฮะ โจจะทำยังไงครับ เป็นฝ่ายเดินเข้าหาบ้างครับนี่จับขา จับปุ๊บแกสวนหมัดมาทันทีครับ โจ ขยับเข้าไปแข้งซ้ายคืนไป นี่จะกระโดดเข่าลอยโจจับได้ ออกบ่อยๆก็รู้ทางเลยครับ เหน็บตีไปอีกทีซอยไป ไม่มีอะไรครับรอกรรมการแยกเลย พลิกออกมาครับแม่กรรมการก็ไม่แยกสักทีครับดิ นักมวยก็ซอยจนเหนื่อยแหละ ขยับเข้าไปครับโจ ตั้งการ์ดสูงย่างซ้ายแล้ว สับเข่าเสียบเสียบอีกที เด้งตีอีกที เด้งตีอีกที ตีอีกทีโจตีคืนมาอเล็กซานเดอร์ตีอีกทีแม่แกเหนื่อยหรือเปล่าครับนี่ดูไม่ค่อยออกเลยครับนี่อเล็กซานเดอร์ครับ โจซอยครับนี่ดูการยกแม่กันเข้าครับ ตีเหน็บมาตีอีกทีโจซอยอ้าวสองสามดอกมาพลิกหักเหลี่ยมทิ้งลงไปนี่ เขาทำอย่างนี้ โอ้ เดินเข้าหาบ้างครับอเล็กซานเดอร์ ขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายสูงไปโจผายมือไม่มีอะไรครับ เหยียบซ้ายมาโจ เหยียบขึ้นไปครับอเล็กซานเดอร์ ซ้ายพับใน ขวาวืดไปครับโจ นี่ครับโอ้โห จะศอกกลับหิรันม้วนแผ่นดินครับ แม่ หลบทันครับโจครับสายตาดีฮะ รัตตี ทำอะไรไม่ได้ครับแม่เด้งเชือกออกมากรรมการ ผลักเข้าไปแล้วก็ออกได้ไม่แข้งซ้ายโจหวดไป ขยับเข้ามาครับ โจขยับหลอก นี่ครับ แข้งขวาไปอ้าวหมัดสาวมาโจรับได้ตีชัดเจนครับแม่ ยกนี้ตีควายที่ดูแกพลิกหักเหลี่ยมโอ้ยได้คืนคนละดอก โอ้ สนุกสูสีฮะ ขยับเข้ามาครับอเล็กซานเดอร์ โจก็หาช่องที่ชัดเจนออกให้ชัดเจนครับ นี่ครับนี่พอออกไปแล้วไม่แม่นแล้วมันก็วืดเยอะ ทีมหน้าขาไว้เย็บหน้าท้องดูแกเย็บดูปล่อยให้ต่อยดูดิดูแกจะเย็บแกโอ้โหแกจะชกท้องครับโจก็สาวหมัดขึ้นข้างบนครับนี่วืดมาครับโจรัดได้แล้วก็ เหน็บซอยเอา ขาเสียบขวา3ทีเหน็บขึ้นมาครับอเล็กซานเดอร์แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ โอ้ สู้กันสูสีสนุก ดุเดือดจริงๆครับ ต้องชื่นชมอเล็กซานเดอร์ด้วยครับฝึกมวยไทยแล้วก็ออกอาวุธได้สวยงามเหมือนกับนักมวยไทยเลยครับ โจก็แข้งหนักเข่าชัดเจนครับ ยกนี้นี่ครับตีไป ดูกับพลิกหักเหลี่ยมดูครับนี่ครับโห ขาเขี่ยด้วยนะเมื่อกี้ ค่อนข้างมั่นใจครับอเล็กซานเดอร์ โจก็ ลุ้นเหมือนกันครับ และผลก็ออกที่ โจณัฐวุฒิครับแม่โอ้โหดีใจสุดขีดครับโจ โอ้ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ